จากเรื่องของสถานการณ์น้ำขยับไปดูบรรยากาศทางการเมืองกันสักเล็กน้อยครับวันนี้มีการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกสสเขต1แทนตำแหน่งที่ว่างลงก่อนที่จะเปิดคูหาให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับประธานกกต.ก็ไปตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระเบียบแล้วก็ฝากเชิญชวนแล้วฮะให้ชาวพิษณุโลกออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากๆด้วยนะครับ นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับลงพื้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ 1-4 ที่ตำบลอรัญญิกนะครับหมู่ 3 บริเวณโดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองอรัญญิกมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับนายบูสิทธิ์สมจิตพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนิคมเครือนพรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกและก็หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมสังเกตการณ์ทางประธานกกต.นะครับคุณอิทธิพรก็บอกครับว่าหน่วยเลือกตั้งในเขต1เนี่ยมีจำนวนหน่วยเลือกตั้ง208หน่วยด้วยกันเพิ่มจากปีที่แล้ว1หน่วยนะฮะมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 138,705 คน ฝากบอกครับวันนี้ใครที่สามารถนะฮะขออนุญาตนายจ้างออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้นะครับหากนายจ้างหรือผู้บังคับบัญชาไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยนายจ้างมีความผิดตามกฎหมายได้ด้วยนะครับ บรรยากาศในภาพรวมนะก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับครึ่งวันที่ผ่านมาเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มีความพร้อมความเข้าใจในขั้นตอนกระบวนการการจัดการเลือกตั้งเป็นอย่างดีเพื่อการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความถูกต้องตามระเบียบนะฮะแล้วก็ฝากเชิญชวนชาวพิษณุโลกออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะจะมีการปิดหีบเลือกตั้งกันในช่วง 5 โมงเย็น 17 นาฬิกานะครับ
ช่วยสังเกตการการเลือกตั้ง เพราะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบการทำงาน ตรวจสอบการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง และจะมีส่วนช่วยอย่างสำคัญในการป้องปรามการกระทำความผิดที่อาจจะมีขึ้นในวันนี้ ก็ช่วยออกมากันเยอะๆนะครับ ทุกครั้งการนับคะแนนของกปน.เราเนี่ยนะครับ หลักปฏิบัติที่ชัดเจนก็คือว่า นับช้าๆนับชัดๆในกรณีที่มีผู้ทักท้วงให้อธิบายให้ชัดเจน ให้ระบุถึงระเบียบข้อไหนว่าต้องทำอย่างไร ในกรณีถึงขั้นต้องมีการคัดค้านหรือทักท้วงการนับคะแนน ก็สามารถทำได้ด้วยการปฏิบัติตามระเบียบ นั่นคือมีการกรอกแบบคัดค้านการลงคะแนนและยื่น ก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกกต.ครับ เพราะฉะนั้นจะพยายามทำเรื่องการนับคะแนนให้ดีที่สุด
สำหรับนะฮะใครที่รอติดตามผลคะแนนนะครับก็จะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการน่าจะช่วงประมาณ 3 ทุ่มเนี่ยแล้วก็จะมีการปิดประกาศผลการนับคะแนนณหน่วยเลือกตั้งหรือที่ศูนย์ประสานงานพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอเมืองพิษณุโลกหรือสามารถไปดูบนแอปพลิเคชันฉลาดเลือก Smart Vote ได้ด้วย หลังจากนั้นครับประธานกกต.ก็จะเข้าไปตรวจความพร้อมหน่วยเลือกตั้งอื่นๆครับหน่วยที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ว่าหน่วยเลือกตั้งก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะครับแต่ละหน่วยมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยคอยให้คำแนะนำในการให้ความช่วยเหลือผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะประชาชนก็ทยอยมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับก็มีทั้งบุคคลทั่วไปผู้สูงอายุมีคนพาสมาชิกในครอบครัวเนี่ยพามาใช้สิทธิ์รวมถึงผู้พิการก็เข้ามาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวในการรักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 1ที่พิษณุโลกนะครับมีผู้สมัคร2คนนะฮะคือนายณัชนนท์ชนะบุรณาศักดิ์และนายจเด็จจันทรานะครับ